I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more. I know I would be nothing without you. So lean on me whenever.
สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มี110นะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะ สีเทาดำนะฮะวันนี้เข้ามา3คันนะครับผมนะก็เลยมารีวิวแล้วก็ อัปเดตราคาให้เพื่อนๆนะครับว่าตอนนี้นะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนี่ฮะ สีเทาตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาออกสีบรอนซ์นะครับนี่ฮะ แต่เป็นเงานะครับเพื่อนๆจะไม่ด้านนะครับนี่ฮะข้างหน้าของเขานะฮะ ไฟหน้าก็แบบ Full LED นะครับผมนี่ครับแบบ Headlight เลยนะครับ วันนี้ก็ลงมา3คันนะครับผม เนี่ยข้างหน้าสติกเกอร์เขาสวยนะครับ เป็นสีเทาแล้วก็ตัดฟ้านะ ตัวนี้เป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับปี 2022 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะแล้วก็ ล้อหน้าก็จะเป็นแบบล้อซี่ลวดนะฮะ นี่ฮะยางหน้าใช้ของ IRC นะครับผมนะ ขนาดยางก็ 70 นะฮะทับ 90 ขอบ 17 นิ้วนะครับผม ยางก็ใช้ของ IRC นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบ ปั๊มเล็กนะฮะลูกสูบเดียวนะครับนี่ฮะสีทองนะครับ กระบอกโช้คก็เป็นสีบรอนซ์นะฮะ นี่ฮะบังโคลนหน้าก็เป็นสีเทานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะครับเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับที่มีการแก้ไขแล้วนะครับสำหรับปี 2022 นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันระบบเครื่องยนต์ให้3ปีนะครับหรือว่า 30,000 กิโลเมตรส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้5ปีนะครับหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะครับผมเอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะที่ออกรถนะฮะสมมุติว่าเครื่องมีปัญหาก็สามารถเข้าไปตรวจเช็คหรือว่าเคลมนะที่ร้าน Honda ทั่วประเทศเลยนะครับผมนะออกที่ไหนก็สามารถเคลมได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น ชุดฝาสูบนะตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะครับเพื่อนๆนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะฮะ ลูกเขาเล็กนะฮะแต่ช่วงชักเขายาวนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาเน้นประหยัดน้ำมันนะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะที่ว่าราคาประมาณ 40,000 นิดๆนะฮะ 40,000 กว่านะครับแล้วก็ ประหยัดน้ำมันได้ถึงลิตรหนึ่งนะครับขับได้ประมาณ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะผมแนะนำตัว Wave 110ตัวนี้น่าใช้นะครับผมนะ วันนี้ก็เข้ามา 2-3 คันนะครับผมนะก็จะเป็นสีเทาดำนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาล่าสุดนะครับ 47,900 บาทนะฮะ ราคาที่ร้าน Honda นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ 47,900 บาทนะฮะในส่วนของเงินดาวน์นะครับตอนนี้ก็ดาวรับรถอยู่ที่250 บาทนะครับออกรถได้เลยนะฮะ ส่วน ค่างวดนะครับก็ส่งยาวสุดได้4 ปีนะครับดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1.39 1.59 แล้วก็ 1.79 นะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นในโทนของสีเขานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับนี่ฮะ ถ้าตัวใหม่นี่จะเป็นไมล์แบบอนาล็อกนะครับนี่ฮะ ก็กิโลนะครับ เกน้ำมันนะฮะแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับผมนะก็มีสตาร์ทมือให้นะครับ สายคันเร่งก็แบบ2สายนะครับป้องกันไม่ให้สายคันเร่งค้างนะครับหรือว่าสายคันเร่งมันล็อกได้นะครับ ตัวนี้นะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก2ชั้นนะฮะ โทนสีนะครับก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับผมแล้วก็สีดำออกด้านๆนะครับนี่ฮะ แล้วก็จะมีสีนะฮะสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์ตรงนี้นะครับส่วนสีดำนะฮะก็จะเป็นข้างล่างนะฮะแล้วก็ข้างหลังตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวใหม่นะครับผมนะนี่ครับสติกเกอร์2ชิ้นนะ ข้างหลังก็เป็นแบบ ล้อซีลวดเหมือนกันนะครับผมนะ นี่ครับตัวนี้จะเป็นยางลาย IRC นะครับผมนี่ ตัวนี้ก็ ขนาดวงล้อเขานะครับ ขอบ 17 นิ้วนะครับขอบล้อ 1.6 นะฮะยางก็ใช้ของ IRC นะฮะ ขนาดยางหลังก็ 80/90 นะฮะ ขอบ 17 นิ้วนะฮะนี่ฮะ วงล้อใหญ่มากนะครับผมนะหนาด้วยนะครับผมนะสายบรรทุกนี่ ใช้ได้เลยนะโช้คก็เป็นโช้คคู่นะครับสีบรอนซ์นะส่วนบางโซ่ก็จะเป็นออกสีบรอนซ์นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็แบบเกียร์นะครับผมนะเกียร์4ระดับ 1 2 3 4เหยียบไปข้างหน้านะฮะเวลารถจอดนิ่งนะฮะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่างได้นะครับ เนี่ยถ้าเน้นประหยัดน้ำมันนี่ครับขับเคลื่อนด้วยโซ่นี่ สุดยอดแล้วครับ ทนแล้วก็ประหยัดนะฮะราคาก็ไม่สูงมากนะฮะ 47,900 นะครับผมนะ นี่ครับวันนี้เข้ามา3คันเลยนะครับผมนะ ให้เพื่อนๆให้มาเลือกเอานะครับผมนะ ช่วงนี้125นะฮะขาดอยู่นะครับ125ก็มีเข้ามานะฮะ ทีละคัน2คันนะแต่ว่าช่วงนี้110เข้ามาเยอะอยู่นะฮะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายเขาสวยนะครับผมนะเนี่ยถ้าเป็นตัวใหม่นะครับก็จะเป็นตัว P ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันตกนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของไม้เลยตัวถังนะครับเนี่ยตัว P นี่คือตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับผมนะ ถังก็จุน้ำมันได้5ลิตรนะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์91 95แล้วก็ E20 นะฮะ ถังใหญ่นะครับ5ลิตรนะฮะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ 76.9 กิโลต่อลิตรนะเติม 1.3 นะครับ ก็สามารถขับได้ทั้ง 100 กิโลนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับเวฟ110ตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะปี 2022 นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เนี่ยในส่วนของ การรับประกันนะฮะก็รับประกันทั้งคัน 3 ปี 30,000 กิโลเมตรนะระบบหัวฉีดก็ 5 ปีนะครับ 50,000 กิโลเมตร เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับผมนะฮะ เนี่ยสวยงามเลยนะครับสำหรับเวฟ110ตัวสตาร์ทมือนะฮะรองท็อปนะปี 2022 นะฮะนี่ฮะตัวนี้ยางจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้จะเป็นของ V Rubber นะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ IRC นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ รถนะครับนี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะแต่ยางหน้านะฮะใช้ของ V Rubber นี่ฮะใช้ยางหน้าของ V Rubber นะฮะ ส่วน2คันนั้น ก็จะเป็นของ IRC นะครับ เนี่ยสองคันนี้ก็จะเป็นของ IRC นะครับ อันนี้ราคาก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ร้านนะครับเพื่อนๆนะฮะ ตัวนี้ก็ผมลงคลิปก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สามารถ เอาราคานี้ไปเทียบนะครับ แล้วก็ เผื่อเป็นแนวทางในการออกรถของเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผมว่า ราคาตัวรองท็อปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางพื้นที่นะครับ ราคาไม่เท่ากันนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้ด้วยนะครับเผื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะครับผมว่า หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะครับอยากให้ผมลงคลิปรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ